ฝันว่าทำท่าขึงขัง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้จำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ที่เป็นอยู่ว่าควรจะจัดการยังไงกับปัญหา อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือวู่วามจนเกินไป เพราะว่ามีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับคำแนะนำในช่วงนี้อยากให้ท่านมองอะไรเป็นกลางไว้ก่อนนะครับ พิจารณาไปทีละขั้นทีละตอนทีละอย่างนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับ การปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์มากกว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับท่านเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วนะครับ หากมีโอกาสได้ศึกษาธรรมะหรือไปปฏิบัติธรรมนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านได้ข้อคิดดีๆนะครับ ในการดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาชีวิตอีกด้วยรวมถึงเสริมบารมีของท่านให้มีมากขึ้น ใบที่สองครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านอาจจะพบว่าคนรอบตัวท่านนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ ทำให้พวกเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับท่านมากเท่าไหร่นักนะครับ ในเรื่องงานนะครับอาจจะพบมิตรภาพใหม่ๆในที่ทำงานนะครับ หรือว่าเจอสังคมใหม่ๆสำหรับท่านนะครับ ท่านอาจจะอึดอัดใจบ้างนะครับ แต่ก็จำเป็นต้องปรับตัว แล้วก็เรียนรู้นิสัยใจคอของคนรอบข้างท่านไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการงานนะครับ หากต้องการความช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ควรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่อยู่มานานจึงจะดีกว่านะครับ หรือ ขอ ความช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่านะครับ ก็จะสามารถ ช่วยท่านได้มากกว่าคน รุ่นราวคราวเดียวกัน ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในเรื่องงานหากท่านต้องการที่จะก้าวหน้าใน หน้าที่การงานนะครับ ท่านจำเป็นต้องใช้ความพยายามให้มากกว่านี้นะครับ ถึงแม้ท่านจะรู้สึกว่าท่านพอ จะมีประสบการณ์ต่างๆแล้วนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับก็ต้องแสดงให้คนรอบข้างนะครับรวมถึงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเห็นว่าท่านนะครับมีความสามารถมีความกระตือรือร้นที่จะพร้อมนะครับที่จะทำงานนะครับที่เขาได้รับมอบหมายนะครับที่เขามอบหมายให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านจะต้องแสดงศักยภาพให้พร้อมนะครับถ้าไม่พร้อมท่านก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ไปเพิ่มพูนทักษะนะครับการเงินนะครับในช่วงนี้ก็จะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับมีความคิดที่อยากขยับขยายฐานะการเงินให้เป็นปึกแผ่นกว่าเดิมนะครับบางท่านก็อาจจะมีความคิดนะครับที่จะซื้อรถหรือซื้อบ้านนะครับความรักนะครับหากยังเป็นโสดก็ยังโอกาสที่จะสมหวังยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทำต่อไป ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคาดหวังไว้นะครับท่านอาจจะมี โอกาสนะครับที่จะผิดหวังในเรื่องบางเรื่องนะครับบางท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับจากเรื่องความเครียดนะครับในเรื่องการงานนะครับอาจจะมีความเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนงานนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของงานใหม่เท่าไหร่นักนะครับการเงินนะครับจะมีความกังวลนะครับเพราะว่าช่วงนี้หมุนเงินอาจจะขาดมือเงินตึงมือนะครับเรื่องความรักนะครับหากยังเป็นโสดก็อาจจะยังไม่เจอคนถูกใจเท่าไหร่นักนะครับคนมีความรักก็ระวังนะครับเรื่องความหึงหวงที่มากจนเกินไปจะทำให้นะครับโอกาสทะเลาะกันได้หรือว่ามีอารมณ์ขุ่นมัวระหว่างกันนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าช่วงนี้นะครับอาจจะไม่มีเหตุไม่มีผลใช้อารมณ์นะครับใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับระวังดีๆนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหากันอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะปีนแตกได้ง่ายถ้าเป็นไปได้ก็ควรเปิดใจแล้วก็ให้อภัยคนรักเราให้มากนะครับแต่ว่าถ้าท่านมัวแต่เอาแต่จับผิดนะครับหรือว่าไม่ไว้ใจระแวงเนี่ยต้องระวังนะครับว่าความสัมพันธ์ต่างๆอาจจะแย่ลงได้
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข ห้า หมายเลข ยี่สิบเอ็ด หมายเลข เจ็ด และหมายเลข เก้า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข ห้า หมายเลข เจ็ด หมายเลข เก้า และหมายเลข ยี่สิบเอ็ด